อย่างเดียว กับรัฐบาลก็สิ้นหวัง แล้วไปสภาก็สิ้นหวังอีก เพราะฉะนั้นเขาก็มีความเห็นว่ามันต้องยุบสภาแล้วเลือกตั้ง แล้วมาทำกติกา ถ้าใครเป็นตัวแทนของความคิดก้อนไหนชนะก็ไปทำกติกามา ใครเป็นตัวแทนอีกก้อนหนึ่งชนะก็ไปจัดทำกติกามา เป็นเป็นความเห็นโดยสรุปของเสื้อแดงเป็นแบบนี้ จึงมามามาเรียกร้อง ถ้าหากว่าท่านนายกมีความเห็นว่าน่าจะทำกติกาเสียก่อนเนี่ย หนึ่งก็คือว่า เวลาก็คงจะไม่น้อยนะคงจะต้องใช้เวลานานเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อย่างว่า แค่ร่างของคปพรของคุณหมอเนี่ย เจ็ดหมื่นเสียงสภาไม่สนใจของเขาเลย
สองแสนนะพี่
สองแสนเซ็นมาแต่ว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยเอาละ ผิดถูกตรวจสอบไม่รู้ว่าแต่เจ็ดหมื่น ก็ปรากฏว่าค่าอยู่อย่างนั้น นี่คือความสิ้นหวังต่อ การจะพึ่งพิงสภา นี่ก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นความแตกต่างมันจึงจึงจึงอยู่ว่าเอ๊ะเราจะมาทำกติกาเสียก่อนแล้วไปเลือกตั้งหรือเลือกตั้งเพื่อมาทำกติกา ตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่ต้องฝากให้ท่านคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมนะฮะ
คือเลือกตั้งนะ อ่ะเชิญครับ
เพราะว่าผมเห็นท่านนายกทำท่าจะปิดการประชุม
ยัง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 ครับยังคืออย่างนี้ฮะคือหนึ่งหนึ่งเลือกเลือกเลือกตั้ง แล้วทำกติกาหรือทำกติกาแล้วเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ คือผมก็เปรียบเทียบว่า ไอ้ความพยายามที่จะเลือกตั้งแล้วมาทำกติกาเนี่ยมันทำกันมารอบหนึ่งแล้ว ปีห้าสิบก็คล้ายๆแบบนี้ครับ ทีนี้ผมคิดว่าวันนี้เราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ นะฮะสิ่งที่สองสภาเนี่ยเขาเห็นพ้องกันไว้เบื้องต้นระดับหนึ่งนี่ก็มีหกประเด็นที่ว่า ทีนี้ไอ้ความละเอียดอ่อนของบางประเด็นเนี่ยเราก็ยอมรับด้วยกันทั้งสองฝั่งเนี่ยเห็นตรงกันอยู่แล้วว่าถ้าประชาชนว่ายังไงเราก็เอาอย่างนั้น ผมว่าเรากำหนดตารางเวลาได้เลย ถ้าอยากจะเดิน มีประชามติจบเลย นะฮะแล้วแต่ละตัวมีตัวล็อกของมันที่ชัดเจนพอสมควรเราก็ว่ากันไปอันนี้อันนี้ประเด็นหนึ่งนะครับ ส่วนลูกห้าคนเนี่ยผมขออนุญาตพี่วีระนะครับ <laughs> คือ ลูกสี่คนที่เฉยอยู่เนี่ย ไม่ใช่เขาไม่มีข้อเรียกร้อง บางคนเนี่ยเขาเก็บไว้ในใจ บางคนเขาก็บอกว่าเขารอเวลา บางคนเขาก็พูดนะครับว่าถ้าไปตามใจไอ้หนึ่งคนเนี่ยเขาก็จะได้เรียกร้องบ้าง เขาจะได้กลับไปตามใจเขาบ้าง มันไม่ได้หรอกครับ ก็ได้คนเสื้อแดงก็ย้ำเรื่องความเสมอภาคอยู่แล้วลูกห้าคนเนี่ยใครจะร้องใครจะไม่ร้องต้องฟังทุกคนครับ ต้องฟังทุกคน ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะให้เราระมัดระวังนะครับเพราะว่า ที่จริงวันนี้ผมทราบว่าบางคนก็เริ่มขยับแล้วบอกเฉพาะที่ผมมาเจรจาเนี่ยเอาแล้วจะขอเคลื่อนไหวบ้างจะได้เจรจากับเขาบ้าง คือผมก็ไม่ต้องการสร้างค่านิยมในลักษณะนั้นอย่างที่ผมบอกผมเคารพสิทธิในการชุมนุมนะครับแล้วก็แสดงออกมาโดยตลอดว่าเคารพสิทธิในในการชุมนุมอยู่ในขอบเขตนั่นแหละครับ เหมือนวันนี้ครับที่เรามานั่งโต๊ะตรงนี้ได้เนี่ยผมก็ขอบคุณใช่ไหมครับเราคุยกัน ว่า ถ้าสมมุติจะลดในการเผชิญหน้าตรงราบสิบเอ็ดเสียนัดเวลากันเลยก็เจอกันได้เราก็ทำได้แล้ว เราทำมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเราก็เดินต่อไปอีกก้าวหนึ่งมาสู่เนื้อหาสาระที่พี่น้องเสื้อแดงเรียกร้องกัน จะคุยกันแล้วก็ผมว่ามันไปได้
คืออย่างนี้นะ คือประเด็นรัฐธรรมนูญเนี่ย คือผมอยู่ในสภาเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่พูดเรื่องนี้กันมากคนหนึ่ง คือผมไม่มีความเชื่อเลย ว่าสภาชุดนี้แม้กระทั่งตัวท่านนายกรัฐมนตรีรับปาก และจะเดินตามแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ ก็ขนาดพรรคร่วมกับท่านเสนอมาเนี่ยท่านยังไม่รับเลย
นี่ไงฮะผมบอกถ้าเรามีกระบวนการที่แสดงออกถึงความยอมรับประชาชนนี่มันจบสำหรับทุกพรรค
ฮะที่ที่นี้ประเด็นของผมก็คือว่า พวกผมเนี่ยพร้อมจะไปตายดาบหน้า และกติกาอันนี้ที่ท่านคิดว่า ฝ่ายผมหรือว่าฝ่ายใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ เอาให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน ที่พวกผมประกาศไม่ร่วมสังฆกรรมตอนนั้น ไม่ใช่ว่าจะไปขัดขวาง แต่ผมไม่เชื่อว่าความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้น พวกผมบอกกับเพื่อนๆว่าเราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน นั่นก็คือหมายความว่าเราไประหว่างทางเราก็ถูกทิ้งอยู่ดีไม่ถึงในทางแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็มาสะท้อนตอนที่พรรคร่วมพวกท่านเนี่ยยื่นแก้ไขเพียงสองประเด็นจากหกประเด็น และก็สุดท้ายก็ไปค้างเติงนะครับไปต่อร่างกปปรเฉกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรื่องกติกาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ยาก เพราะฉะนั้นก็ให้ไปตายดาบหน้า คือหมายความว่าเอาเสียงประชาชนเป็นตัวตั้ง นะครับถ้าประชาชนลูกสี่คนที่ที่ท่านพูดเนี่ย เขาเห็นด้วยกับท่าน ท่านก็ได้สองร้อยแปดสิบหรือสองร้อยสี่สิบเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็คือหมายความว่าคนที่เขาเห็นด้วยกับท่านเนี่ย ก็สามารถที่ออกมาสนับสนุนท่านได้ เพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ท่าน ว่าจะตัดสินใจอย่างไร คือถ้าท่านเห็นว่าท่านมีความมั่นใจ ว่าเสียงส่วนใหญ่เอาท่านท่านจะยุบสภา ทำไมใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านก็อยู่กับความเชื่อของท่านไป แต่ว่าความเชื่อของผมเนี่ยเห็นว่าวันนี้มันไปกันไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าใครจะเสียงข้างมากข้างน้อย ตราบใดที่ยังไม่ไปหย่อนเสียงบัตรเลือกตั้งเนี่ย มันกล่าวอ้างกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับท่านว่า ท่านควรจะเป็นคนที่สง่างาม ด้วยการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย นะครับถ้าได้คะแนนเหมือนอย่างที่ว่า ทุกคนก็จะไม่ไปวอแวกับท่านแต่บ้านเมืองวันนี้มันไปด้วยสถานการณ์นี้ไม่ได้ สองที่ท่านบอกว่าการปูทางสู่สมานฉันท์นั้นเนี่ย ผมเองก็เห็นว่าการดำรงอยู่ของท่านมันไม่ไปสู่หนทางนี้เลย นี่หนำซ้ำอย่างที่ผมบอกว่าใช้คำว่าบาดแผลยิ่งลึกนะครับแล้วก็ลึกมากขึ้น ท่านไม่ต้องห่วงใยพวกผมนี่ชัดเจนนปชแดงทั้งแผ่นดิน นะครับกลุ่มอื่นก็เป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพของเขา นะครับไม่ไม่เกี่ยวกัน นะครับแม้กระทั่งผมผมต้องเรียนอย่างนี้นะ แม้กระทั่งว่าคนของท่านไปชุมนุมกับพันธมิตรก็เป็นเรื่องของบุคคลเขาแต่ผมเรียนอย่างนี้ว่า พวกเรามีข้อเสนอที่ที่มีความชัดเจน แล้วท่านนายกรัฐมนตรีต้องต้องตัดสินใจ นะครับซึ่งเป็นอำนาจของท่าน เพราะผมเชื่อว่าท่านเองก็คงที่จะไม่ยุบสภาหรอกฟังฟังท่านดู แล้วก็ผมเองก็ไม่เชื่อ ว่าสภาชุดนี้จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ นี่นี่ผมอยู่ในตรงนั้นแล้วก็ผมเห็นมาแล้วว่ามีการพยายามสองครั้งแล้วก็ล้มเหลวกันโดยสิ้นเชิงยิ่งครั้งที่สามในวันนั้นท่านก็จะต้องให้เหตุผลอีกว่าแม้ว่าเป็นการพูดของท่านกับพวกผมเองก็ตาม แต่ท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องของสภา เรื่องเรื่องของสภาท้ายที่สุดก็นำพาสู่การล้มเหลว ผมไม่ต้องการให้การเจรจาครั้งนี้เนี่ย ผมเองรู้ทั้งรู้และก็มารับปากบนสถานการณ์ที่ผมรู้เต็มอกว่ามีความเป็นไปไม่ได้ และผมก็ไปหลอกลวงพี่น้องประชาชนเขาว่านี่คือความหวัง เพราะฉะนั้นกติกาเรื่องเขตเลือกตั้ง ท่านมั่นใจท่านได้เปรียบ ท่านก็
ไม่เกี่ยวกับเรื่องได้เปรียบนะ
เลือกตั้ง นะครับนี่นี่คือหมายหมายถึงว่าเป็นเป็นเป็นจุดยืนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญของท่านที่กล่าวอ้าง เรื่องคลิปเสียงคือท่านไม่สบายใจท่านก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีให้กระบวนการ
ทำแล้วครับทำแล้วครับ
ยุติธรรมว่าไป นะครับแล้วก็ไปต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม ผมก็ต้องเอาไปเอาไปต่อสู้กับท่าน นะครับก็ต้องใช้หลักฐานเหตุผลต่างๆประกอบ ทุกๆอย่างก็มามาว่ากัน คือเราใช้กระบวนการยุติธรรมไปว่ากัน นะครับแฟร์ๆไม่มีปัญหาอะไรที่ท่านเป็นห่วงว่าตอนเลือกตั้งประชาชนจะเข้าใจอะไรผิดโยนให้เป็นเรื่องของศาลยุติธรรมว่าไป ก็มีสามศาลว่าไป เพราะฉะนั้นผมสรุปอย่างนี้ครับท่านว่า ให้ คือท่านต้องตกผลึกว่าถ้าท่านมั่นใจว่า เหตุผลที่ท่านมีการดำรงอยู่ของการเป็นนายกของท่านเนี่ย ท่านยังอยู่ได้ต่อไป และบ้านเมืองจะเป็นเหมือนอย่างที่ท่านคิดซึ่งผมมีความคิดต่าง นะครับก็ให้ท่านได้ตัดสินใจ และท่านเห็นว่าวันหนึ่งที่ท่านคิดเห็นตรงกับพวกผมท่านค่อยมาคุยกันใหม่ แต่ผมดูว่าการคุยกัน คือผมเข้าใจท่านนะ ท่านเป็นคนที่พูดเป็นคนที่มีเหตุผลมากมายแต่เรารู้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย วันนี้มันไปกันไม่ได้ทั้งทุกฝ่ายแล้ว นะครับผมไม่ได้ทายท้าอะไรแม้กระทั่งกลไกของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย รัฐมนตรีของท่านก็ให้อบตไปใช้งบประมาณแสนบาทเกณฑ์หมู่บ้านละยี่สิบห้าคนก็ทำแล้วก็ปรากฏการณ์อย่างที่เห็นและมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ใช้งบประมาณแผ่นดินนำมาเพื่อให้ประชาชนมาตั้งกันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะมีงบประมาณมากมายที่มาจ่ายเบี้ยเลี้ยง ทหารที่มาอยู่ดูแลอยู่เวลานี้เนี่ยวันละหกสิบกว่าล้านที่ผมทราบเนี่ยนะ นะครับแล้วก็ได้ครบบ้างไม่ครบบ้าง ท่านต้องการให้ประเทศเป็นอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมั่นใจว่าท่านได้รับความนิยมอย่างท่วมท้นท่านจะได้เสียงข้างมากทำไมไม่คืนอำนาจกลับให้พี่น้องประชาชนและท่านก็จะกลับมาอย่างผู้ยิ่งใหญ่ฐานะนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนแทนที่ว่าอยู่ไปวันนี้เนี่ยมันยิ่งจะสร้างปัญหาให้กับตัวท่านเองและประชาชน
ผมก็เรียนสั้นๆนะฮะผมไม่ได้สนใจหรอกว่ายุบสภาแล้วจะแพ้ชนะนะครับ ไอ้นั่นไม่สำคัญเท่ากับว่า ยุบสภาแล้วเนี่ยบ้านเมืองเดินหน้าได้จริง บรรยากาศที่ทำกันอยู่ขณะนี้ครับ ไปเลือกตั้งเนี่ยมีแต่คนกลัวนะครับ กลัวว่าจะเกิดความขัดแย้งบาดหมางกันนะฮะลูกที่ยังไม่ร้องเนี่ยครับก็จะมีคนที่ร้องเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็จะทำให้กระบวนการของเราในวันข้างหน้าที่จะประคับประคองประชาธิปไตยเนี่ยยากขึ้น วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มองว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ วันนี้ผมมองว่าพวกเราเนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่ทุกฝ่ายเนี่ยอยู่ตรงนี้ถ้าจริงใจที่จะทำให้มันสงบเนี่ยทำได้ ทำได้ แล้วถ้าผมมาหลอกลวงท่านนะ ถ้าผมมาหลอกลวงท่านนะ คือหมายความว่าไม่พยายามตกลงอะไรกันเลย รับปากอะไรไปแล้วไม่ทำเนี่ย เชื่อนะครับวันนั้นเนี่ย ใครก็อยู่ไม่ได้ ใครก็อยู่ไม่ได้ ผมก็มีประสบการณ์ในทางการเมืองมาเยอะพอสมควร ผมทราบนะว่ามาอย่างนี้แล้วเนี่ยมาต้องเปิดใจกว้าง มาต้องมีความจริงใจ นะครับผมไม่ยื้ออะไรเลยครับผมถึงบอกว่าถ้าสนใจจะคุยกันเนี่ยเราหาคำตอบได้ แต่ถ้าบอกว่าวันนี้ยังไงก็เดินไปด้วยกันไม่ได้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เนี่ย มันก็ยาก มันก็ยากอยู่ที่ท่านนะครับเพราะว่ารัฐบาลมาแล้วนะครับมาแล้วเพื่อ